ค่อยๆลงนะลูกอย่าระวังมันกระจาย
โอ้แป้งนุ่มเลย
ขอทีด้วย
โอเค
มันเหมือน มันเหมือนภูเขาไฟ
ปล่อยเลยหนู โอเค
เธอจับทำไม
โอ้แป้งนุ่มมากแป้งนุ่มมาก
เอ้ยนุ่มเหมือนกันนะ
ขั้นตอนที่สองคืออะไร
กินได้ไหมคะเนี่ย พี่น่ากินไม่ได้นั่นแหละเป็นปาท่องโก๋ใส่แป้ง
โอ้
เฮ้ย เฮ้
แป้งเนี่ยหอมแป้ง
ย
อืม
เป็น
ดีมากจ้ะ
มันไม่หอม
น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ เทกระจายกระจายค่อยๆเลย
เฮ้ยค่ะ
โอเค
โอ้ย
อ่าเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าน้ำเปล่าแปดร้อยลิตรแปดร้อยลิตรเราจะตวงจากตัวนี้นะคะอันนี้มันถ้วยหนึ่งคือสองร้อยลิตร
มันเลย สองร้อย
เอาแปดร้อยลิตรก็คือสี่ถ้วยอันนี้นะ
แปดร้อยมิลลิ
อ่าใช่ค่ะเอาแปดร้อยกรัม
มิล
อ่าแปดร้อยซีซี สี่ถ้วยนะคะ อีกไม่ถึงเลขสองร้อยอีกค่ะ
นี่ครับมองไม่เห็นค่ะ
อีกอีกอีกพอพอพอเทเลยเนี่ยหนูเทเลย
ดูเอง
อ่าหนูเทยกเลยทำให้มันโอเคอ่ะที่หน้าเทของถ้วย เล็กเทของถ้วยลุกลุกคนลุก ผมอย่าโดน
ค่ะก็ไม่ทำถูกค่ะไม่ทำถูกจับจับแก้วหน่อยจับแก้วหน่อย
ระวังน้ำ ระวังน้ำตัวตัว
โอ้ยไม่ค่อยได้เข้าใจเลยอลิสอลิส
อ่าตัวละ
เย้
พอค่ะพอพออ่ะเทเลย
เดี๋ยวไปยืดทำไมตัดเถีย
เจให้มันกระจายกระจายไม่ตัวลูกอ่ะช่วย
เหมือนคุณแม่ทำดีกับมันเลย
อืม โอเคเทเลยลูก
ฉันน่าจะของแก้วไปไปทั่วเลย
เทไปเลยทำให้มันเร็ว คนนี้
เหมือนคุณแม่เคยทำ
คุณไม่โทษ
เหมือนคุณแม่เคยทำ
อลิสาเอามาให้คุณหน่อยฮะไม่เอามาเลยค่ะ
ไม่ทำไมนะ
เหมือนคุณแม่เคยทำ
อันนี้เรากำลังทำปาท่องโก๋กัน
ใช่ทำต้องผมก็พูดไปเรื่อย
ใช่ไหมอลิส
เออเดี๋ยวมันจะออกได้ไหมเนี่ย
ของน้องนางเยอะเลย
มันใช้ การเรียกว่าแป้งมันเป็นเนื้อเดียวกัน
เขาไม่ใช้มือนวดนะไม่ใช้มือนวดเลยเหรอ
เดี๋ยวเราไม่จะเอาออก
ฮะใช้มือเลยเหรอ
ใช่ใช้มือนวดเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้มือ
มันคุณแม่ทำขนม
มันอะไรอยู่ที่ก้อน
คุณแม่ทำขนม
ปาท่องโก๋มาจากภาษาจีนรู้ไหม
แปลว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ปาท่องโก๋เขาบอกว่า ปักต้องโกปักแปลว่า
ปลา
สีขาวปักแปลว่าสีขาว
ปาท่องโก๋ไม่ได้เป็นขาว
ต้องแปลว่าแป้งใช่ไหมโก คือทั้งหมดแปลว่าขนมที่ทอดในน้ำมันนะคะ
เราก็ไม่นวดไปนวดมามันเยอะขึ้น
นี่ทำให้ฟู หนูเคยกินกันปะปาท่องโก๋
มันนุ่มมากเหมือนสลัดได้แพ้ไหมคะ
เคย
กินได้ไหม
แม่จะทำกี่ก้อน
อันนี้เอาผมออกตรงนั้นตรงไมโครโฟน
ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วนะคะ
ผมว่านวดแป้งเป็นเป็นเนื้อเดียวกัน
แป้งจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
นะฮะแล้วก็นวดมาสักพักนึงแล้ว
มันติดมือเลยเหรอคะอันนี้
ก็ทีนี้หนูถือว่ามันนิ่งๆสิไม่ใช้ไม่ได้นะไม่ต้องทิ้งนะพี่โย
โอเคค่ะ
อืมนี่เรานวดแป้งเป็นเนื้อเดียวกัน เดียวกันตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วก็เดี๋ยวจะพักแป้งไว้สองชั่วโมงเพื่อให้แป้งมันฟู แล้วก็ สองชั่วโมงเดี๋ยว เรามาทอดกัน
หนูว่าหนูทำไม่เป็นอ่ะ
เออมันยาวเกินไปอันนี้
เฮ้ยนี่ไง ไม่ติดมือได้นี่นะนี่นะไม่ติดมือ เย้ เดี๋ยวต้องหาพื้นที่ก่อน เก็บแป้ง
มันยาวเกิน
เอาทำไมพี่นาไม่ใช้ตะเกียบ พี่ดูนี่นะพี่นาดูนี่นะพี่นาพี่นาพี่นาดูนี่นะ นี่ทำไมพี่นาไม่เปิดมา
เปิดแล้ว
เราไม่ได้ใช้ไม้
น้องไม่ได้ใช้ไมค์หรอ
เดี๋ยวลองไปใส่กระทะดูไป อุ้ยยาวมาก
เป็นลูกกระต่าย
คุณแม่คะดูของหนูก่อนไหม หนูไม่ได้เลย
หนูจะปั้นรูปนกกระต่าย
โอเค
ทำไมมันติดมือจังอะ คุณแม่
ถ้าเกิดว่ามือหนูจะติดมือหนูต้องให้มือมันมีแป้งอะ
ให้มือมันมีแป้งเหรอคะ ไม่เป็นไรหนูทนได้ จะล้างออก ล้างออกใช่ไหมคะ
อุ้ยเท่อะอุ้ย สวยอะ สวยสวยสวย
ล้างมือก่อน ล้างมือด้วยแป้ง
นี่พี่สุดู เด็กๆมาดูแล้ว
เดี๋ยวนึงค่ะ
วัสดุแล้ว น้องห่างๆไปแล้วลูก
ไม่เหนื่อยแล้ว
จะไม่ร้อน เหรอ อะไร ไอ้คำนึงแล้ว
ร้อน
ไม่ร้อนค่ะเป่า
ทอดทอดทอดต่อยังไงคะ
อ่ะ อลิส อ่าอร่อยพี่น่ากิน อร่อยไหม อืมเดี๋ยวแป๊บนึงลูก เอ้าเอาไปแล้วคู่มัน
เออผมก็ว่าแบบ
อืม
งั้นหนูทำเป็นเตาทำเตา งั้นดูหนูดิ มันเหมือนสลามเลย มือหนูเละกว่าพี่นาอีก
พี่น่าจะทำเป็นแท่งยาว
ฮะ เรื่องมาสิ
ของหนูอันนี้แค่ชิ้นเดียวตั้งแต่ทำมานะ
แม่กำลังทำอีกชิ้นหนึ่ง
อืมร้อน
เฮ้ย จะทำอะไร
อุ้ยเอต้องตักเขม่ามันออกด้วยนะ
เขม่า
เขม่าคืออะไรอะ
เป็นเขม่าพุง เขม่าคืออะไรเหรอคะ
เขม่าน้ำมัน
เขม่าพุง
ร้อนนะคะร้อน ที่เรากิน อันนี้ หนูหลบห่างๆแล้วของน้ำมัน
แดงแล้วติดไหมละ อ่าเด็กถ้าหนูจะเล่นแป้งเนี่ยอันนี้
คะ
คุณแม่คะ
อือ
นี่อะไรอ่ะ
ตัว
ซา ดูนี่สิ แป๊บหนึ่งเอาที่มาวาง
ตัวกระต่ายเหรอคะ
อือฮึได้
มันจะเป็นกระต่ายอะไรไหม โอ้โหโอ้โหหางเหรอ
หนูปั้นกระต่าย
สวย